สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีมาพระมาอัปเดตครับ ที่ผมเพิ่งได้เข้ามาวันนี้ครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อแก่นจันทร์วัดช่องลมครับ เนื้อเงินครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ สภาพสวยมากครับ เป็นพระประจำจังหวัดคู่บ้านคู่เมืองชาวราชบุรีครับ พระจะมีลักษณะมืออุ้มบาตรแบบนี้ครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่สภาพสวยครับ จมูกโด่งมากครับนี่ครับ ผิวเดิมๆครับ นี่ครับดูจมูกครับ เห็นไหมครับ นิยม อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ นิยมดูยังไงดูตรงนี้ครับ มือจะติดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มือนิ้วมือหลวงพ่อนะครับ จะติดสองข้างเลยครับ นี่ครับ เห็นจุดตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ ตุ่มๆเล็กๆตรงเลนนี้ครับ จุดดูจุดจ่ายตังของรุ่นนี้เลยครับ นับไปครับ มีประมาณเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดเม็ดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงขอบตรงบอกบัวเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ครับ จุดจ่ายตังเลยครับ นี่สวยครับ สวยมาก แล้วถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ จะนิยมตรงนี้ครับ จะเขาเรียกว่าหลังมีผ่าตรงนี้ครับ บางองค์เป็นมาชุบก็มีนะครับ ต้องดูเนื้อหาของเหรียญให้ดีๆครับนี่ครับ ลักษณะธรรมชาติการปั๊มเห็นไหมครับ ข้างๆครับ มีริ้วๆรอยกระแทกของเหรียญแบบนี้ครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ พศจะติดต่อได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หรือติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นคร อาร์ ซี ครับ N A K O R N R C ครับ นี่ครับ เห็นรอยการปั๊มไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ การเจาะหูเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่เป็นเนื้อเงินครับ สร้างน้อยครับ สวยมากครับ ท่านใดต้องการจะมีมาขายติดต่อได้เลยนะครับ โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หรือติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นคร อาร์ ซี ครับ N A K O R N R C ครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ชมนี่ครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ ผมจะมีภาพมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ อัปเดตทางช่อง YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ได้ครับ นคร อาร์ ซี N A K O R N R C ครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ หรือกด ซับสไครบ์ ครับ ทางช่อง YouTube นครราชบุรีครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ